ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาชมอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับ Honda Freed นะครับ คันนี้เราเก็บเรื่องงานสีเรียบร้อยแล้วนะฮะ กำลังลงเงานะครับ นี่เดี๋ยวประกอบชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เรามาให้ชมกันก่อน ครับ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะฮะ แต่ ลูกค้ามีไอเดียนะครับ ให้เราได้ชมนะฮะ ก็คือเพิ่มมาเป็น น้ำตาลแดงมุกเขียวนะครับ นี่ อารมณ์เป็นมุกเขียวนะครับนี่ถ้าเห็นแสง นะครับ รายละเอียดคันนี้ด้วยสีด้วยอะไรครบครับ ครบองค์ประกอบ นะครับ นี่ สำหรับคน ชอบ สีอารมณ์เข้มๆนะครับ เพราะว่าโจทย์ลูกค้าคันนี้ก็คือ อยากได้สีอารมณ์เข้มสุภาพแต่ดูดีนะฮะ เดี๋ยวเราก็เป็นไอเดียของลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าได้ให้เรา ปรับแต่งนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นไอเดียดีกว่านะฮะ สีพวกนี้เรา คิดสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่นะฮะ ผมว่าสวยแล้วก็ลงตัวนะครับ ครับ กำลังเก็บงาน ครับ ทุกองค์ประกอบนะครับ แล้วก็มิติผมว่าคันนี้เนี่ย ค่อนข้างจะลงตัวในเรื่องงานสีนะฮะ คือมีทั้งมุกนะครับ มีความเข้มนะฮะ เจอหน้าแสงสว่างก็ มีมุกออกมาเล่นแสงได้นะครับ สวยมากครับคันนี้ ครับ โอเค ครับเดี๋ยวไปชมด้านในดีกว่า นะครับ ด้านนอกเราชมกันมาแล้ว รถล็อก นะครับ ข้างในคันนี้ นะครับ สเต็ปนี้เราถอดพ่นหมดนะครับ ถอดพ่นหมดทุกชิ้น นะครับ ครับทั้ง Freed เนี่ยจะบอกว่าส่วนที่ยากเนี่ยคือประตูหลังนะครับ ด้านประตูหลังเนี่ยค่อนข้างจะยากนะฮะแต่เราก็ ทำมาให้ได้ 100% ทุกอย่างนะฮะ ทุกอย่างใช้งานได้หมด ครับคันนี้ ลูกค้าแต่งครบครับ เบาะ Recaro นะครับ น่าจะเป็นเบาะ Evo 9 หรือเปล่าเนี่ยไม่มั่นใจ ครับนี่ ครับ ใครเห็นคันนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม Freed แน่นอน นะครับ ก็ไปชมผลงานได้นะครับ ชมผลงานได้โอเค วันนี้ก็ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จคอมพิวต์หมดทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะ ให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับว่า คันนี้สวยงามแค่ไหน ครับ